นะครับ จากตรงนี้ครับ มันเป็นเศษส่วนซ้อนแบบที่3ใช่ไหมเศษก็เป็นเศษส่วนส่วนก็เป็นเศษส่วน เพราะฉะนั้นการแปลงตัวนี้จะใช้ไกลคูณไกล หารด้วยใกล้คูณใกล้ ชุดแรกนะครับไกลคูณไกลก็28คูณ33ด้วยใกล้คูณใกล้55คูณด้วย7ครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งครับ เราจะเขียน5ส่วน7ก่อนเราจะเขียนไอ้2ตัวบนก่อนเนาะ5ส่วน7ก่อน แล้วเราย้ายตัวล่างสุดขึ้นไปวางเหนือเครื่องหมายส่วนตัวหลักไอ้เจ้าชุดนี้เครื่องหมายส่วนตัวหลักมันอยู่ที่ตรงนี้เนาะ เครื่องหมายส่วนตัวยาวอยู่ที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นย้ายตัวล่างสุดขึ้นไปวางเหนือเครื่องหมายส่วนตัวหลัก4จึงไปอยู่กับ7แล้วเด็กก็ตัดทอนเลยนะครับ11 3 11 5 5ไปตัด5ครับ7ไปตัด28ได้4 4ไปตัด4ข้างล่างเหลือ7ตัวหนึ่ง ข้างบนเหลือ3โอเค